สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรใจชื้น ตำแหน่งพนักงานราชการโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูล วันนี้จะมาแนะนำสื่อการสอน Pop-up เรื่องทักษะกีฬากีฬาเหมาะสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียน การปฏิบัตินะคะ เราก็มาเรียนทฤษฎีนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาสาระของประวัติกีฬากีฬากันก่อนนะคะ นักเรียนมีใครทราบไหมคะว่ากีฬากีฬากำเนิดขึ้นจากประเทศอะไรคะ มีใครตอบถูกบ้างเอ่ย กีฬากีฬานะคะก็กำเนิดขึ้นในประเทศกรีกนะคะอ่าแล้วมีใครรู้ไหมคะว่า กีฬากีฬานะคะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ มีใครตอบถูกบ้างเอ่ย สองประเภทนะคะ อ่าประเภทแรกนะคะก็ จะเป็น ประเภทลู่ นะคะกีฬากีฬาประเภทลู่ก็ จะมีอ่า การวิ่งในระยะต่างๆนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะไกลนะคะหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะคะสี่ร้อย แปดร้อยนะคะจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย จนถึงอ่าไกลๆระยะไกลนะคะหรือว่าจะเป็นการวิ่งผลัดนะคะอันนี้คือไม้ผลัดนะคะอ่าคือกีฬาประเภทลู่นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีวิ่งข้ามรั้วนะคะเป็นต้นนะคะ ส่วนกีฬาประเภทลานนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ มีใครตอบถูกบ้างเอ่ยมีอะไรบ้างเอ่ย อ่า ก็ อันแรกเลยนะคะอันนี้คืออะไรคะ ลูกอะไร ลูกทุ่มน้ำหนักนะคะก็อยู่ในกีฬาประเภทลานเหมือนกันนะคะอ่า อันนี้ล่ะคะ มีใครตอบถูกบ้างอันนี้เขาเรียกว่าอะไร นะคะอันนี้ก็จะเป็นจักรนะคะหรือกีฬาขว้างจักรนะคะก็อยู่ในกีฬาประเภทลานเหมือนกันนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีแหลนนะคะการพุ่งแหลนนะคะหรือว่าการวิ่ง นะคะวิ่งอะไรคะวิ่งกระโดดไกลนะคะก็วิ่งกระโดดสูงนะคะขว้างค้อนนะคะมี หลายอย่างเลยนะคะซึ่งใน pop-up ตัวนี้นะคะก็จะมีเนื้อหาสาระให้นักเรียนมาศึกษากันนะคะก็จะแบ่งชนิดนะคะแบ่งประเภทกีฬาไว้นะคะ อ่าส่วน เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า อ่าอันนี้คือ อยู่ในกีฬาประเภทอะไรคะ มีใครตอบถูกบ้าง อ่ากีฬาประเภทลู่นะคะคือการวิ่งผลัดนั่นเองนะคะแล้ว อ่าอันนี้ล่ะคะ อันนี้ชื่อว่าอะไรคะ อะไรเอ่ย จักรนะคะอ่ามีคนตอบถูกนะคะจักรนะคะหรือขว้างจักรนั่นเองนะคะส่วนอ่า ทักษะการปฏิบัตินะคะในชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนกันเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะคะลงไปในทักษะกีฬาต่างๆนะคะเอาไว้ชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาพบกันใหม่นะคะเรามารอติดตามดูนะคะว่าเราจะมาเรียนอะไรในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ